สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามา พบกันกับครูพละเนาะอ่า
ใช่ สถานที่เปลี่ยนไปนะคะ
ใช
เด็กๆใช่โรงเรียนเราไหมเนี่ย
่ ใช่คุณครูมาหามุมใหม่สวยๆอ่าเดี๋ยวเด็กๆไปดูกิจกรรมวันนี้เราทำอะไรนะครูเกต
ค่ะ กิจกรรมวันนี้ก็คือเป็นทักษะการวิ่งแตะสลับจุดสองจุดนะคะ
อ่าใช่เป็นกิจกรรมใหม่เนาะให้เด็กๆฝึกทักษะเรื่องของการเคลื่อนไหว
ใช่
นะคะ เด็กๆมีสเต็ปออกได้เลยนะทำบ่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ วิ่งเร็วๆได้เลย
อ่า ใช่ ฝึกบ่อยๆนะคะและอย่าลืม ถ่าย
คลิป
คลิป
ส่งมาให้คุณครูพละดูด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรอดูคลิปเด็กๆนะคะ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ท่าที่หนึ่งนะคะ เป็นการบริหารต้นคอค่ะ เด็กๆกางขาออกนะคะ แล้วก็เอามือจับเอวนะคะ เราจะบริหารต้นคอไปด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านซ้ายนะคะ เริ่มทำค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า ท่าที่สองนะคะ เป็นการหมุนหัวไหล่ค่ะ เราจะเริ่มจากหมุนหัวไหล่ไปข้างหน้าก่อนนะคะ สิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมุนกลับหลัง สิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สามนะคะ เราจะยืดแขนให้ตึง เขย่งปลายเท้านะคะ นับสิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กางขาออกนะคะ แขนวางไว้ท่าเดิมนะคะ เอียงขวาค่ะ สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างเป็นข้างซ้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ท่าสองเกตนะอ่าท่าต่อไปนะคะเด็กๆเอามือนะคะปลายมือแตะที่เท้าสองข้างนับสิบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปนะคะ ยืดขาเด็กๆกางขาออกนะคะ เอามือจับที่หัวเข่ายืดตัวลงมานับหนึ่งถึงสิบค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เปลี่ยนข้างนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะเด็กๆกางขา เหมือนเดิม เอามือจับที่หัวเข่าทั้งสองข้างเราจะทำท่ายักษ์นะ เด็กๆบิดตัวบิดไหล่ไปทางขวานะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไป บิดตัวไปทางซ้ายนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ษะการวิ่งแตะสลับจุดสองจุด ให้นักเรียนยืนที่วงกลมสีแดงนะคะ เราจะวางกรวยสีส้มเป็นรูปตัว วี วิ่งจากวงกลมสีแดงไปแตะกรวยที่หนึ่งและวิ่งกลับมาที่วงกลมสีแดง ไปแตะกรวยที่สองถือเป็นหนึ่งรอบนะคะ ให้เด็กๆปฏิบัติสี่รอบนะคะ ดูจากคลิปที่คุณครูทำเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ เพื่อการเคลื่อนไหวร่างกายที่สมบูรณ์แบบนะคะ